สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็วันพุธแล้วกลางสัปดาห์นะครับ
ครับ
เวลาเดินหน้าผ่านมาอย่างรวดเร็วครับ แล้วก็วันนี้กระแสการเมืองก็รู้สึกว่าจะมีความร้อนแรงขึ้นไปครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่เรามีฟังแถลงนะครับของพรรคเพื่อไทยไปนะครับนะก็ต้องบอกว่า
ครับ ครับ ครับ
ได้เสียงมาเพิ่ม
อืม ครับ
แต่มันก็ ยังไม่ได้คำตอบสุดท้ายนะ
ครับดูยังค่อนข้างห่างไกลอยู่
มันยังขาดอยู่อะ <laughs> ยังขาดเสียงอยู่
ยังห่างไกลพอสมควรครับ
นะครับนะผมเชื่อว่าในฝั่งของสภาล่างคงไม่มีปัญหาละนะครับคำถามคือสภาบนนะฮะต้องให้สวโหวตถูกไหม
ครับ ใช่ครับ
งั้นถ้าสวไม่โหวตให้ มันก็ไม่ได้อยู่ดีถูกไหมฮะดังนั้นเขาถามว่าคำถามคือเขาจะแก้เกมยังไงเช่น
ครับ
มหาสมาชิกสสด้วยกัน
ครับ
ดึงเสียงได้ครบไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะอันนี้ก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับนะแต่อย่างน้อยมันก็ทำให้มันมีเรียกว่าความคืบหน้าเรื่องของการเมืองนะครับนะเราก็รอดูกันต่อไปแล้วกันว่าสุดท้ายจะจบเมื่อไหร่และยังไงนะครับนะก็ว่ากันไปส่วนหนึ่งครับแล้วก็ทำให้เช้าวันนี้เองเซ็ตก็เลย
ครับ
เปล่งตัวแบบไงดีกักเลยเอาลูกกักเลย
ใช่ครับ ครับจริงๆตอนช่วง 11 โมงเหมือนเร่งตัวขึ้นไปก่อนนะ
นะครับ
บวกได้ดีด้วย
นะเปิดเช้านี้มามี rebound แล้วก็อ่อนตัวลง
ครับ
ดูเหมือนเอ๊ะมันไม่ไปหมดแรง
ไปไม่ไหวนะครับขึ้นมาก็โดนขายทำกำไรออกมา
<laughs> ไม่ไหว ใช่นะครับนะแต่สุดท้ายก็พอมีเรื่องการเมืองมาเนี้ยมันก็เริ่มแข็งมาใหม่อะไรเงี้ยนะครับนะเช้านี้ก็เลยอยู่ในทรงๆฮะนะครับเช้านี้อยู่ที่
ครับ
1518.60 บวกไป 0.16 นะครับ volume ก็ 23,734 ล้านบาทนะครับคือหุ้นที่ volume โตขึ้นมาอาจเป็นเพราะว่าหุ้นมันตกหุ้นตกลง
ครับ
นะเขียวก่อนแล้วแดงแดงแล้วกลับมาเขียวใหม่อะไรเงี้ยนะครับนะก็ว่าไปฮะช่วงนี้ก็ แน่นอนครับเช้านี้ก็มีกลุ่มตัวใหญ่เป็นตัว lead ตัวแล้วก็แรงซื้อกระจุกตัวด้วยนะ
ครับ
อยู่ในกลุ่มเห็นชัดเจนเลยมีพลังงานมีแบงก์มีไฟแนนซ์
อ่า ใช่ครับ
แล้วก็ ICT ไอ้ commerce
ครับ
นะที่กระจุกตัวอยู่ในแรงซื้อขายอยู่ในกลุ่มพวกนี้นะครับนะก็ทำให้ตลาดมันก็เรียกว่ายังพอ
ครับ
ก้อมแก้มอยู่นะไม่ถึงกระดูบวกแต่ก็ไม่ถึงกระดูแย่เพราะอย่างน้อยเมื่อวานนี้ลงมาโอ้ส่งเสียเมื่อวานนะเช้านี้อย่างน้อยก็ยังยืนค้ำไว้นะครับนะส่วน
ครับ เมื่อวานลงแรง ครับ
Tfex ครับ
ครับ Tfex นะครับตัว SET เนี่ยปิดครึ่งเช้าก็ทำได้แค่ทรงตัวตอนแรกบวกขึ้นไปก่อนได้ดีด้วยนะแต่ก็เหลือแค่บวก 0.05% นะครับบวกได้ค่อนข้างน้อย ครับก็อย่างที่อาจารย์บอกมีแบงก์มีไฟแนนซ์หลายๆตัวก็ช่วยกันไว้นะครับแต่ก็สุดท้ายก็ยังดูไปไม่ค่อยไหวนะครับ high วันนี้ก็ high เกือบ950นะครับแต่ก็ยังไม่ผ่านนะตรงแนวต้านเส้นค่าเฉลี่ย200วันตรง955จุดเนี่ย ยังคอยขวางไว้อยู่นะครับแล้วก็ sentiment เอเชียเช้านี้ก็ยังจริงๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยนะครับแล้วก็ตัวฟิวเจอร์เนี่ย นะครับวันนี้ เหมือนจะ บวกขึ้นไปก่อนนะบวกขึ้นคืนเมื่อวานที่ลบมาแรงกว่านะครับก็พยายามเด้งกลับขึ้นไปเนี่ยแต่ก็ดูแล้วเนี่ย ยังบวกได้น้อยนะครับแต่ก็ยังน้อยขึ้นไปถึงโซนที่เราให้ดัก short ไว้อะตรงโซนบริเวณ942จุดเนี่ยเราก็วางเอาไว้เนี่ยเมื่อดีดตัวนะครับเราก็ ย่อลงมาปิดครึ่งเช้าที่939นะครับฟิวเจอร์ยังบวกนะก็ยังบวกประมาณจุดกว่าๆเนี่ยก็ยังถือว่า ยังดีกว่า SET เล็กน้อยนะครับส่วนต่างยังห่างกันประมาณเกือบ3จุด ก็กลยุทธ์เราถือ short ต่อเพราะว่าช่วงบ่ายเนี่ยถ้าเกิด ยังบวกไปไม่ไหวเนี่ยก็มีโอกาสพลิกกลับมาลบได้เหมือนกันนะครับเราก็มองแนวทำกำไรเนี่ยตรง935ก่อนนะครับเป็นแนวแรกก็อีกประมาณ4จุดเนี่ยก็จะถึงแล้วนะครับ สำหรับตัวของ Safety Future นะครับแล้วก็ ถ้าเราดูภาพเซตเนี่ย บ่ายนี้จะกลับมาบวกได้ไหมครับเพราะว่าดูเหมือนจะช่วงนี้ หุ้นกลางหุ้นเล็กก็จะค่อนข้างแย่ซึมกว่าหุ้นใหญ่เหมือนกันนะ
ก็
ครับ
จริงๆถ้ามองตาม pattern เนี่ยถือว่ามีความเสี่ยง
ครับ
ที่จะ อะไรดียังซึมตัวลงอยู่นะครับเนี่ยเพราะว่าแม้ว่าที่เท้าที่ทำจะ
ครับ
rebound แต่ก็เป็นแดงนะตัว body เป็นสีแดงอยู่แต่ว่าขายกดชัดเจนนะครับนะแต่เนื่องจากว่าตอนนี้เองมันมีประเด็นก็คือเรื่องการเมืองนะครับนะ
ครับ ครับ
มันต้องดูว่าตลาดนั้นจะให้น้ำหนักกับเรื่องนี้แล้วก็ตีโจทย์มันก็คาดหวังเรื่องนี้ไปทางไหนนะครับนะถ้าเชื่อมั่นว่ารัฐบาลจัดตั้งได้โดยเร็วอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าหุ้นมันน่าจะตอบรับในเชิงบวกนะครับพอสังเกตว่าเช้านี้เองพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยสังเกตว่าหุ้นมันเริ่มมีแค่ทันทีเลยนะครับนะคือเริ่มแรงซื้อเริ่มเข้ามาใหม่นะครับนะคือแน่นอนครับถามว่าปัจจัยที่กดดันตลาดมันเรื่องเดิมหมดนะฮะทั้งนอกก็คือกลัวฝั่งอเมริกาถูกไหมฮะนะครับของเราภายในก็มารอดูเรื่องการเมืองดูต่างชาติที่ต่างชาตินี่โอ้โหเทขายหนักเลยนะฮะ
ครับ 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 ครับขายหุ้นขาย Tfex
โอ้ขายหุ้นขาย Tfex เลยนะครับนะเฉพาะ Tfex นี่ก็อย่างที่เราคาดหวังเอาไว้เพราะว่าเขาซื้อมาแสนกว่าก่อนหน้านะอันนี้ก็ขายคืนมานะครับนะ
นะครับ พร้อมกันด้วย ครับ ครับ แต่เวลาขายไม่รู้จะรีบไปไหนนะ
อันนี้เป็น
<laughs> ขายมา
นี่คือนี่อันนี้บอกว่า
เร่งมือมาก
อันนี้ต้องบอกว่านี่เป็นสไตล์เขาอยู่แล้วนะครับนะถ้าใครเทรดแล้วก็ตามดูพฤติกรรมของต่างชาติเนี่ยคุณเห็นชัดเจนนะว่า
ครับ ครับ
เวลาเขาเข้าเวลาเขาออกเนี่ยเขาจะออกแบบเดียวกันเลยนะ
ครับ
คือง่ายผมไม่ต้องดูเลยมากนะดูหุ้นตัวใหญ่ ตัวที่มันใหญ่ๆเยอะๆตัวที่คนไทยไม่ซื้อไม่ไหวอ่ะนะครับนะเขาจะซื้อไล่ตุ้มขึ้นไปทีเดียวเลยเหมือนกับตอนขาย
ครับ ครับ
ทิ้งโคมมาเลยนั่นเองนะนั่นคือตัวใหญ่ออกแล้วของต่างชาติออกนะตัวใหญ่เป็นอย่างนั้นนะครับนะอันนี้ก็ชัดเจนช่วงหลังก็ตัวใหญ่ก็ไม่มาซึมหมดเลยนะครับนะแล้วแต่รอบนี้ก็เห็นทุกอย่างนะครับว่าอย่างน้อยเนี่ยวันนี้เองกลุ่มแบงค์เริ่มยืนแล้วนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ
ไฟแนนซ์นี่ขนาดดูไม่ชัดเจนนะเพราะว่ามี policy เรื่องรอดูนโยบายของธปท.อยู่หุ้นมันไม่ขยับแต่วันนี้
ครับ
rebound หมดเลยนะ
เด้งหมดเลย
ทั้ง MTC สวัสดิ์เงี้ยเพราะว่า
ครับ
MTC ตัวหนึ่งคือกำไรออกมาดี
อืม
นะชาตินี้ก็เลยเด้งโชว์แล้วเลย
ครับ
นะ
ก็เลยดึงกลุ่มเพื่อนๆขึ้นมาด้วยสวัสดิ์ติ๊กล้อรีบาว
ใช่ครับแต่ตัว เล็กวันนี้จะมี NCAP มันที่จะลงแรง
อ๋อใช่ครับลงไป10 กว่าเปอร์เซ็นต์
นะครับนะ นะครับเนี่ยก็จะเห็นภาพที่แตกต่างกันนั้นช่วงนี้ติดตามดูแล้วก็แน่นอนว่า e a r n i n g ก็จะเป็นตัวหนึ่งเหมือนกันที่เป็นตัวชี้วัดหุ้นนี้เหมือนกันเพราะว่าถ้าออกมาดีก็อย่างเห็นเมื่อช่วงเช้าตัวเองออกมาดีก็เฮไปนะครับนะไม่ดีก็ระวังนิดนึงนะถ้าไม่ดีนี่ระวังเลยเพราะตลาดมันไม่สดใสเท่าไหร่
ครับ ใช่นี่ก็ จริงครับนี่ก็ดูเหมือนเข้าสู่ช่วงโค้งท้ายๆแล้วในการประกาศผลประกอบการไตรมาสที่2 นะครับ
นะ ใช่ครับแต่ผมก็เห็นทุกอย่างนะครับว่าบ้านเรามีเสน่ห์อีกอย่างนะ
ครับ
ประกาศมาแล้วเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าตัวไหนมีกำไรเนี่ยเขาจ่ายปันผลให้
อ่าครับ
จะจ่ายมากจ่ายน้อยเขาก็จ่ายให้นะโดยส่วนใหญ่ที่เห็นนะครับนะผมว่าก็โอเคนะครับนะอย่างน้อยก็เป็นให้สำหรับคนที่บางคนเนี่ยก็ติดหุ้นอยู่เนี่ยเขาก็มีกำลังใจเอ้หุ้นยังได้ปันผลบ้างอะไรบ้างว่าไปนะครับนะครับนี้ช่วงนี้เราก็เลยมองว่าบาทนี้เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากฮะเอาแค่1520เนี่ยฮะลุ้นให้กลับมายืนนะครับนะก็ถ้ายืนได้ก็น่าจะโอเคแล้วมันมีโอกาสนะไม่ใช่ไม่มีนะครับนะ
ครับ ครับ
มันมีโอกาสยืนได้เหมือนกันนะครับนะก็ดูที่1520ไปเลยยืนได้ดูเป็นบวกนะครับถ้ายังไม่ยืนไม่อยู่ต้องระวังมันมองที่ 1,500 สัปดาห์บ่ายนะครับนะแต่แต่ช่วงนี้เรามองอ่อนตัวรับนะเพราะดูจากทรงตลาดแล้วลงแล้วสู้นะ
ครับ อืม
ลงแล้วสู้นี่เราชอบนะ
ครับ
ไม่ใช่ลงแล้วหาย ถ้าลงมาหายไม่เอานะฮะแต่ว่าลงมาแล้วปุ๊บไม่มีคนเทรดไม่มีคนเล่นคุณไม่เอานะฮะนี่ลงมาแล้วเขาดันสู้ดันสู้ตลอดนะครับแม้ว่ามันจะไม่ขึ้นก็แล้วแต่นะครับนะแต่เห็นอย่างว่าแสดงว่าตลาดเริ่มมีนะฮะการคาดหวังในเชิงที่เป็นบวกอยู่นะครับนะส่วนตัวหุ้นฮะเรามองตัวของสเต็กฮะ
ครับ ครับ
มาเล่นในกระแสเลยนะฮะ เห็นเมื่อวานจริงๆแล้วเมื่อวานนี้ทรงเริ่มดูแย่ๆฮะแต่เช้านี้มาสวนมาเลยนะครับนะก็ยืนเหนือ 10.50 บาทได้นะครับ
ครับ บวกต่อ ครับ
ดูนี้ก็ถือว่าลุ้น rebound นะครับผมก็ยังเชื่อว่าลุ้น rebound เพราะว่าตอนนี้เป็นข้าวต้มมัดคู่ใหม่
ครับ
นะ <laughs> ครับนะแล้วก็ดูตัวที่ยังยืนของกันมานะ CK อย่างเงี้ยนะฮะคือถ้าบอกว่าหุ้นพวกนี้ต้องบอกอย่างนี้ฮะ ตอนนี้มันไม่มีอะไรเปลี่ยนหรอกแต่เป็นการเล่นบนการคาดหวังว่าถ้าเกิดรัฐบาลจะตั้งได้รายได้ปุ๊บเนี่ยอย่างน้อย ไอ้ตัว policy นโยบายต่างๆเนี่ยที่ต้องเห็นกระตุ้นเศรษฐกิจน่าจะออกมา
ครับมันก็จะเดินหน้าต่อได้ครับ
หุ้นพวกนี้น่าจะได้อยู่ นะครับนี่คือเหตุผลที่เราเทรดกันมองกันอย่างนี้ไปนะครับนะอีกตัว OSP นะครับ อันนี้เอามาเพราะว่าราคาลงมาอยู่แล้วแล้วก็ยืนอยู่ล่างไม่หลุดลงไปนะครับ28 บาทนะฮะช่วงนี้ก็แกว่งตัวกรอบ step ละบาท28 27ใต้29 30นะฮะสังเกตว่าเขายืนได้เสมอนะฮะถ้าเป็นอย่างนี้เราถือว่าอ่อนตัวรับแล้วก็รอ
เป็นโซนเลยครับ
rebound สำหรับตัวของ
ครับ
OSP นะครับ Tfex ต่อฮะ
ครับเป็นตัว Tfex นะครับตัวที่เราดูแล้วเนี่ยตัว Stock Future นะครับตัวที่มองว่าน่าจะมีโมเมนตัมที่ยังดีอยู่นะครับตัวแรกก็จะเป็น ตัวของนะครับตัวของไทยคมวันนี้ก็พยายามประคองตัวเหนือเส้นค่าเฉลี่ย5วันนะครับจริงๆถ้าเป็นฝั่งหุ้นเราก็แนะนำมาก่อนหน้าแล้วนะครับแล้วก็ แรง เหวี่ยงขึ้นมาเนี่ยเราก็มองมีโอกาสนะครับที่จะขึ้นไปทดสอบสักโซนบริเวณ13 บาท 13 บาท 80โซนที่เป็นไฮเดิมนะครับจุด cut เนี่ยก็ต่ำกว่า12 บาท 50นะครับถือว่าเป็น trading ฝั่ง long ได้แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวของ ที่เรามองตัวมุม short นะครับก็จะเป็นตัว TTA เนี่ยยัง sideway down นะครับแล้วก็กลยุทธ์เนี่ยวางไว้เป็นเด้ง short นะครับก็มองเด้งสักโซนบริเวณ 5.80 5.85 เด้งมาก็ short ลงมาแล้วมองเป้าทำกำไรเนี่ยตรงประมาณ 5.50 นะครับจุด stop เนี่ยถ้าเลย 6 บาทขึ้นไปก็จะต้องถอยก่อนนะครับแล้วก็ส่วนของค่าเงินบาทนะครับเช้านี้ยังไม่ผ่านการทดสอบตรงบริเวณ 35 บาทนี่ทดสอบมา 2 วันแล้วนะครับถ้าไม่ผ่านเนี่ยอาจจะมีการกลับมาแข็งค่าบ้างแต่ถ้า เกิดผ่านขึ้นไปเนี่ยก็อาจจะไปได้เร็วนะครับก็จะไปไฮเดิมของช่วงประมาณ เดือนกรกฎาคมทำไว้เนี่ยอยู่ตรงประมาณ 35.28 นี่แหละจะเป็นแนวต้านถัดไปที่เป็นแนวต้านใหญ่นะครับอันนี้ก็ ต้องเฝ้าตามดูส่วน USD Future เนี่ย เรายัง wait and see ต่อเพื่อรอดูการทดสอบก่อนว่าตรงแถว35 บาทเนี่ย จะผ่านไปหรือเปล่านะครับสำหรับตัวของดอลลาร์ฟิวเจอร์ นะครับเดี๋ยวขอปิดท้ายในส่วนของทองคำ พยายาม rebound นะเหนือ 1,930 ขึ้นมาแต่ก็ยังอยู่ในกรอบที่จำกัดแล้วก็ยังเคลื่อนไหวต่ำกว่า 1940 ซึ่งเป็นกลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นนะครับราคายังมีแนวโน้มการพักฐานอยู่ แน่นอนนักลงทุนเนี่ยก็ชะลอดูตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐ วันพรุ่งนี้แหละนะครับ KTX เราเนี่ยก็คาดว่ามีโอกาสพลิกกลับมาเติบโตสูงขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยไม่ได้เงินเฟ้อสหรัฐเนี่ยชะลอลงมาต่อเนื่องแล้วนะอาจจะเป็นครั้งแรกที่พลิกกลับมาสูงขึ้นก็ต้อง จับตาดูเพราะว่า เหตุผลว่าจะ cost push inflation เพราะราคาน้ำมันเนี่ย เดือนเดียวขึ้นมา 14% นะครับน่าจะเอฟเฟกต์พอสมควรนี้ก็ทำให้ พอดอกเบี้ยอาจจะมีแนวโน้มขึ้นเนี่ยทองคำอาจจะไปไม่ไกลนะเราอาจจะซึมลงมาแนวรับสำคัญเนี่ยประมาณ 1,900 ถึง 1,910 อ่ะตรงใกล้ๆเส้นโซนเส้นค่าเฉลี่ย200 วันก็แนะนำให้ถือ short ต่อครับแล้วก็เป้าทางกำไรเนี่ย1930นะครับแล้วก็1910สำหรับตัวของ GOU 23นะครับให้ไว้เป็นโซนนี้ ครับจุด cut เราให้ไปที่1975ครับวันนี้ก็สำหรับ Tfex หมดแล้วครับ
นะครับมาติดตามข่าวสารนิดนึงข่าวสารจริงๆแล้ววันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะฮะก็วันนี้เองก็เป็นการสรุปเช่นตัว
อัปเดตข่าวสาร ครับ
MTC ที่เขาบอกเขากำไรดีนะฮะก็ซึ่งว่าไตรมาสที่ผ่านมาก็พันกว่าล้านแล้วก็ครึ่งปีก็ 2,000 กว่าล้านนะครับนะก็เรียกว่าโตทีเดียวนะฮะทำให้วันนี้ราคาหุ้นจะบวกไป2
ครับ
บาทเมื่อช่วงเช้านะครับนะแต่ก็ตามเขาก็บอกว่าปีนี้เขามีสาขาอยู่ทั้งหมด 7,260 สาขานะครับนะแล้วก็มีสินเชื่อคงค้างอยู่เนี่ยอยู่ที่ 132,851 ล้านบาทนะครับถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะเพิ่มขึ้นมาถึง 20,000 กว่าล้านนะครับหรือว่า 23% ทีเดียวครับเทียบกับช่วงเดียวปีก่อนครับแล้วก็มีวางเป้าหมายสินเชื่อจะแตะระดับ 200,000 ล้านในปี 69 เนี่ยก็อีกประมาณสัก3
ครับ
ปีปีที่ 66 นะครับนะแสดงว่าเขาก็มีความมั่นใจนะเหมือนแขกตัวไปเรื่อยๆว่างั้นนะครับนะก็ดูกันไปส่วนตัวของ MTC ครับนะแล้วก็ตัวของศุภาลัยครับเขาก็ ผลงานปีนี้ก็ถือว่าน่าพอใจนะครับเพราะว่า เขามีรายได้เติบโตดีแล้วก็ แบ่งเป็นแนวราบเนี่ยคือพวกบ้านนะฮะ
ครับ
65% แล้วก็แนวสูงก็คือพวกคอนโดอย่างเงี้ยนะครับ 35% นะครับนะ backlog อยู่ที่ 19,804 ล้านบาทณสิ้นไตรมาส 2นะครับนะแล้วก็ ปีนี้ตั้งเป้าว่าจะมียอดโอนกรรมสิทธิ์ต่างๆนะอยู่ที่ 11,606 ล้านบาทนะครับนะแล้วก็ทำให้เขามั่นใจว่าปีนี้เขาจะเปิดทั้งหมด 27 โครงการนะครึ่งปีหลังเนี่ยเปิด 27 โครงการนะครับก็มูลค่ารวม
ครับ
28,610 ล้านบาทนี่คือตัวของศุภาลัยนะครับนะรู้สึกว่าเขาจ่ายปันผลด้วยนะ70 ตังค์ก็จ่ายเยอะอยู่เหมือนกัน
ใจดี
นะครับนะแล้วก็ทางตอนนี้เองจีนก็ต้องมีคำถามจีนกันเพราะว่าตอนนี้เองจีนเนี่ยเขาบอกว่า
ครับ
ตัวเลขเศรษฐกิจออกมาก็ไม่ค่อยสดใสนักนะครับนะล่าสุดเองเงินเฟ้อออกมาก็แน่นอนมันก็ไม่ได้สูงก็ต่ำนะครับนะแต่เขาเฟ้อว่าเพราะมันต่ำมากทุกคนก็เลยมองเอ๊ะคุณจะเข้าสู่เงินเฟ้อหรือเปล่านะครับนะเพราะอันนี้มันก็มีความสุ่มเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับเพราะตัวเลขมันไม่ฟื้นเท่าไหร่เรื่องของจีนนะซึ่งมีนักเศรษฐศาสตร์หลายสำนักเลยนะก็บอกว่าจีนปีนี้อาจจะมีความเสี่ยงเรื่องของเงินฝืดเกิดตามมานะครับนะถ้าเป็นเงินฝืดก็ไม่ค่อยดีนะแสดงว่าคนไม่ค่อยจะเป็นเงินละอันนี้
ครับ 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 ครับ
เองเราก็ต้องเดือดร้อนกันนะถ้า เขาเป็นอย่างนั้นนะ
จริงครับ
การท่องเที่ยวอะ
ใช่เป้าที่วางไว้นะอาจจะพลาดเป้า
ระหว่างเขาจะ ระหว่างเขาจะมาเที่ยวเที่ยวนี่เขาอาจจะไม่มาก็ได้นะเพราะ ถ้าเกิดเขาเข้าสู่เงินฝืดถ้าเข้าสู่เงินฝืดนะครับแต่ตามครับตอนนี้ก็ต้องจับตาดูเหมือนกันเพราะว่าถึงวันนี้นะ
ครับ ครับ
นิ่งมากเลยเป็นครั้งแรกที่เราเห็นนะ ไม่มีสัญญาณไม่มีอะไรเลยออกมานะนิ่งจริงๆนะเรื่องของแพ็กเกจเข็นตู้เศรษฐกิจของเขาไม่มีเลยนะครับนะแต่
ใช่ครับ
เขาประชุมพรรคไปแล้วที่ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเขาจะมีนะ
ใช่ครับ
แต่ถึงตอนนี้โอ้โหนิ่งมากเลย
มีการส่งสัญญาณออกมาจริงแต่ว่า ของจริงยังไม่ออกมานะครับ
ไม่ออกมานะครับนะอันนี้ไม่แน่ใจนะถึงไม่แน่อาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้
ครับ
ให้แบบโคมแพ็กเกจใหญ่ๆนะตุ้มเดียวไปเลย
มาตูมเดียวครับ
ตุ้มเดียวไปเลยไม่แน่นะอันนี้อาจจะพลิกไปอีกแบบนึงก็ได้นะนั้นเราก็เรื่องนี้ต้องบอกว่าฟังหูให้หูก่อนนะครับนะเพราะว่าไอ้สิ่งที่เรารอดูกันอยู่เนี่ยมันก็ไม่ได้แค่ว่าเป็น
ครับ
ไม่มีโอกาสมันก็มีโอกาสอยู่ไม่ใช่ไม่มีนะครับนะก็ว่าไปนะครับนะส่วนตัวหุ้นนะ
ครับ
ก็วันนี้ KBank ครับ 125.5 บวก 2.50 บาทนะแหมวันนี้วิ่งได้ดีนะแล้วก็
ครับ
KCE ครับ43บวก1บาทนะฮะ เดลต้าครับ 107.5 วันนี้ลบไป 5.50 บาทโอ้ยครั้งแรกที่เห็นลงแรง
ชุด
นะครับเริ่มมีการ take เดลต้านะฮะ แล้วก็ CPO ครับ 58.75 ลบไป25 ตังค์ช่วงนี้ถือว่าซึมตลอดต่อเนื่องนะ CPO นะฮะคือลงไม่แรงลงมาซึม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 มานะครับนะแล้วก็ตัวของฮาน่าครับ 4.75 ลบไป 75 ตังค์นะฮะ
ครับ
ก็น่าจะลุ้นเรื่องของ e a r n i n g กันอยู่ซะตัวฮาน่านะครับเพราะ KCE เขาประกาศแล้วนะครับนะแล้วก็ตัวที่มีผลกับเซ็ตวันนี้แหม BBDMS แทรกขึ้นมานะบวกนิดหน่อยนะแต่ก็ถือว่าตัวใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับวันนี้ก็มีผลกับเซ็ตเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ 0.6 จุดเลยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ปตทฮะบวกมา 25 ตังค์มี K-Bank มีสผ MTC ครับส่วนใหญ่เป็นตัวพลังงานตัวใหญ่หมดเลยฮะไม่มีตัวเล็ก
มีไฟแนนซ์มาช่วยแบงค์นิดหน่อย
นะครับ นะครับMTC มาก็ถือว่าตัวใช้ได้นะวันนี้บวกแรง2 บาทกว่านะรับผลประกอบการเลยนะฮะเดี๋ยวลุ้นกันต่อปันผลจ่ายให้เท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
นะเราลุ้นกันไปนะครับครับมาดูคำถามดีกว่าฮะซึ่งคำถามเริ่มเข้ามาเรื่อยๆนะเพราะว่าเพื่อเป็นการเสียเวลาเรามาตอบคำถามเลยดีกว่า
ครับ
คำถามแรกวันนี้ก็ถามงี้ฮะ KBank ทุนอยู่ที่123กับ130จริงๆถ้าคุณซื้อแสดงคุณซื้อ แสดงว่าคุณซื้อเฉลี่ยมานะครับก็ถูกแล้วฮะซื้อ130ซื้อที123ก็ได้ราคา
มีเฉลี่ยมา ครับ
นะฮะก็เฉลี่ยแล้วออกมาก็อยู่ประมาณแถว26 27 บาท
ครับ
ตีกลมๆก็27 บาทแหละนะครับนะวันนี้อยู่ที่125.5ก็นิดเดียว
ก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลแล้วนะครับ
ถ้าเป็นผมก็ถือ
ครับ
ไว้ก่อนนะครับนะเพราะว่าผมยังเชื่อนะถ้าทุกอย่างเราผมเชื่ออย่างนะ ผมไม่รู้หรอกเศรษฐกิจจะเป็นทางไหนนะ
ครับ
แต่ถ้ารวมแต่ตั้งรัฐบาลได้เมื่อไหร่ผมว่าคุณได้ขึ้นก่อน มันต้องมี honeymoon period ก่อนช่วงหนึ่งนะครับนะไอ้ช่วงนั้นเดี๋ยวคุณค่อยไปขาย
ใช่ครับ
ผมมองกันนะ
กลุ่มแบงก์ก็น่าจะวิ่งเป็นตัวต้นๆนะกลุ่มต้นๆครับ
นะครับนะ เราอาจจะเห็นมาแถวนี้ก็ได้135อะไรก็ได้ไม่แน่นะ
ครับ
นะครับนะงั้นเป็นผมนี่ผมทนถือนะครับเพราะงั้นแต่ผมเชื่อหุ้นตัวนี้มันหุ้นที่โอเคอยู่แล้วปันผลก็มีให้คุณนะครับนะนั้นถือไปก่อนนะฮะแล้วก็อะไรฮะKCE
ครับ
เช้านี้ยังยืนหยัดนะ
วิ่งไปชน 45 นะครับ ตอนช่วงแรกนี่ถอยลงมาอาจจะถอยตามกลุ่มนะฮะ
ดู ใช่ครับ
ตัวเดลต้าก็ย่อ นะครับ
ก็ถือว่ายังยืนประคับประคองอยู่นะ
ยังยืนได้ดีอยู่นะครับ
ก็ลุ้นกันหน่อยฮะแต่ถ้าเป็นอย่างนี้นะไม่คิดมากนะ
ครับ
ขึ้นแล้วเบ้ขึ้นชนแล้วถอยลงมาเนี่ยถ้าเป็นผมขึ้นไปผมขายใหม่ นะเล่นตามตลาดเลยนะฮะถ้าดีขึ้นไปก็ขายนะฮะเราไม่ค่อยซื้อดีกว่านะครับนะเพราะดูทรงแล้วเหมือนกับว่ามันไม่ไปแล้วยิ่งฮาน่าไม่ไปนะหรือ
ครับ
KC ก็อาจจะไม่ไปเหมือนกัน
ครับ
ดังนั้นเน้นขึ้นมาก็เล่นรอบไปเลยนะครับนะรับอยู่42ต้านอยู่45 บาทจาก
ครับ
KCE นะฮะแล้วก็ SPRC ครับ โอ้เช้านี้ rebound กันนะ
ครับพักมา 2-3 วันก็ เด้งต่อเลยนะครับแนวต้านเดิมนี่ก็9.40 บาทผมว่าสัปดาห์ก่อนนะ แนวรับ9 บาท ส่งน่าจะมีโอกาสเด้งตัวต่อตามทิศทางราคาน้ำมันด้วยนะครับ
ก็ดูอาจจะมี rebound บ้างนะฮะแต่ที่นี้เป็นผมมองขายนะฮะ นี่อะไร 9.35 บาทนี่นะฮะ
เท่านั้นครับ
ทำรอบซะเลยนะ ผ่านได้ไม่ได้กันว่ากันใหม่น่าจะโอเคกว่านะช่วงนี้เอาชัวร์ไว้ก่อนเพราะตลาดไม่ได้ confirm อะไรมากนะครับนะแล้วก็อะไรฮะอมตะฮะ อมตะไม่ช่วงนี้ไม่เอานะฮะอยู่เฉยๆนะ
ใช่ครับ
22 23รับต้านนะฮะ แล้วก็ทรูก็ไม่เอาเหมือนกันนะฮะ เนี่ยทรูดูซึมๆรอดูก่อนรอดูชัวร์ตอนนี้จะช่วงนี้ผมดูตัวแอดวานซ์เป็นหลักนะ
ถอยต่ำกว่า7 บาทลงมา พักตัวก่อน
เอาไงไม่รู้อะผมดูอย่างนึงเพราะว่า ปันผลก็มีให้คุณอะ4 บาท
ครับ
ในนั้นราคาน่าจะเป็นตัวค้ำนะครับแต่ปันผลตัวค้ำไว้แล้วก็ราคาหุ้นถือว่าในตามทรงแล้วถืออันนี้ชัดเจนกว่าขาขึ้น
ครับ
ค้างมาตลอดแล้วถ้าหาผมเรื่องตัวแอดวานซ์นะครับนะแล้วก็ CRC ฮะ ตัวนี้เริ่มน่าสนใจในการเก็บนะเก็บแล้วทนถือหน่อยแล้วก็รอ
ครับ
rebound แล้วค่อยขาย นะก็3836ของที่นะรับเขานะ
ครับ
ต้านมองไปถึง44 2นู่นเลยนะฮะ แล้วก็ OR ฮะ OR เราก็ยังเหมือนเดิมฮะเราจะตัวนี้เรายังเชียร์ซื้ออยู่นะก็ 20.4 ครับอันนี้ยังอยู่อย่างเงี้ยต้านอยู่ 21เราผ่าน21มองไป
ครับ
21.7 นะถือว่ายังมีลุ้น rebound อยู่แต่วันนี้เขาจะประกาศ earning นะยังไม่เห็นนะ รอดูงบออกมาเป็นไงถ้าดีก็น่าจะมีเฮบ้างนะครับ
ครับ
แล้วก็ติดล้อฮะ
เด้งมาตามกลุ่ม อาจจะบวกไม่ได้เยอะแต่ก็ยังบวกอยู่นะครับ แนวต้านเส้น25วันก็อยู่ประมาณ 22.20 บาท นะครับแนวรับ21 บาท
นะน่าจะเป็น sideway แคบๆไป
แต่ก็ลุ้นค่อยๆฟื้นตัวเพราะฐานตรง21 บาทก็
ครับ
ทำได้ดี นะครับ
VS ก็เหมือนเดิมฮะ230นะครับ ก็ถือว่ายังลุ้นขึ้นไปก็อาจจะหาจังหวะเล่นรอบข้างบนนะฮะ
ครับ
แนวตั้งบน230ไป แล้วก็คำถามรู้สึกว่าจะหมดแล้วนะครับ
ครับเดี๋ยวมาช่องทาง YouTube นิดนึงนะครับตัว NCAP เนี่ยนะครับ วันนี้ลงแรงนะครับเราก็หลุดต่ำกว่า3.50 บาทซึ่งเป็น
เมื่อเช้านั่งดูอยู่ยังไม่รู้เห็นอะไรนะจู่ๆลงมา
ฐานด้วย ใช่หลุดโลของปีนี้ไปแล้วนะแล้วก็โลของช่วงประมาณ เดือน12ปีที่แล้วเนี่ยน่าประมาณให้กลมๆว่า3 บาทนะครับเป็นแนวรับสำคัญ นะครับ
เดี๋ยวต้องดูเหตุว่าลงเพราะอะไรเนี่ยผมก็ยังงงๆอยู่เมื่อช่วงเช้าเห็นเปิดมันก็ลงเลยนะ
อาจจะเกี่ยวกับเรื่องงบการเงินหรือเปล่า ไม่ได้ตามเหมือนกัน
เพราะช่วงเช้านั่งดูอยู่หามองไม่เห็นเหมือนกันนะ ไม่มีนะ
ครับ
เนี่ยไม่มีตัว NCAP รายงาน NCAP ไม่มีก็เลยยังไม่รู้ว่าลงเพราะอะไรเนี่ย
ไม่มี
NCAP
ครับถ้า ลงก่อนงบออกแบบนี้ก็อาจจะเป็นสัญญาณไม่ดีเท่าไหร่
ลองไว้ก่อนเลยนะ
นะลองดูแนวรับ3 บาทก่อนนะ
ถ้าอย่างนี้ไม่ต้องรีบนะรอดูให้ชัดๆให้เคลียร์ก่อนว่ามีอะไรแน่
ใช่ครับเราว่า
แล้วค่อยมามูฟมีจังหวะอีกที
โลของวันนี้ก็2.92 บาทนะไม่ควรปิดหลุดต่ำกว่านี้แล้ว
ครับ
นะครับ ครับ
รู้สึกมีเพิ่มมามีเจมานะฮะ เจมาทรงก็ไม่สวยนะไม่น่ายุ่งนะช่วงนี้นะครับเจมาซิงเกอร์นี่เหมือนกันหมดเลยแนวเดียวกันนะ
ลองงบออกก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวว่ากันนะว่า
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วลงขึ้นแล้วลงเนี่ยต้องระวังตัวช่วงหลังนี้โดนขายทุกวันนะ
ใช่ครับว่า ครับงบมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อย่างนี้ ไม่น่าเข้ารับอยู่15 บาทเจมานะฮะ
ครับ ต้านก็16 บาทนี่แหละตรงเส้นค่าเฉลี่ย5และ10 วัน
ครับ
นะครับ
แล้วก็มา AOT รับไหม AOT ก็รับอยู่70 บาทตัวนี้น่าสนใจถ้าคุณจะรับนะรับแล้วต้องทนถือหน่อยนะ ยิ่งลงมายิ่งต่ำยิ่งดีนะรับแล้วทนถือหน่อยผมว่าเดี๋ยวในสุดท้ายเด้งกลับขึ้นไป
ครับเนี่ยฐานเดิมก็ประมาณ69เนี่ย
นะ ใช่ครับ
69 70เนี่ยผมว่า แบบทยอยรับแล้ว
นะครับก็ AOT
เราขึ้นมาโซน72 73เราขาย
ใช่ก็ขายรอบไปนะครับนะเพราะว่าตัวนี้ผมเชื่อว่าโดยธุรกิจไม่ต้องกังวลอยู่แล้วไม่มีคู่แข่ง
ครับ ครับ
อยู่คนเดียวโดดๆเลยนะใครเข้าก็ออกเก็บตังค์
ครับ จริงครับ
นะฮะจริงๆแล้วหุ้นมันโอเคอยู่แล้วเพียงว่าจังหวะ timing แล้วยิ่งสำคัญนะคุณดูให้ดีนะตั้งแต่มีโควิดมาเนี่ยเขาก็ลงนะแต่เขาขึ้นมาก่อนแล้วนะฟื้นมาก่อนเลยนะมีโควิดแล้วนะตัว
ครับ
AOT นะครับนะนั้นถือว่าราคาหุ้นมันยืนได้ตัวเองโดยพื้นฐานของตัวมันเองนะครับนะ
ครับ
เอาละครับคำถามหมดแล้วครับเราสองคนลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
เอาละครับ สวัสดีครับ